นุ้ยตอบว่าราศี ราศีพิจิกค่ะ
หมอกล้องนี้ตอบหมอกล้องเยอะ
หมอกล้องทำไมไม่รู้แต่มีความรู้สึกว่าอย่างพี่ไฮายหรือพี่เหมียวอย่างเงี้ยถ้าฟ้าผ่าเนี่ยน่าจะตายอย่างเดียวเท่านั้น
รุ่นนี้สิบล้อเบรกแตกยังหักหลบฟ้าผ่าจะตายเหรอ
สิบล้อเบรกแตกหักหลบ
หักได้ด้วยเหรอ
ผู้ชายมีโอกาสผู้ชายมีโอกาสที่จะแบบว่าฟ้าผ่ากันได้
ได้ได้คิดว่าเป็นหมอกล้องหมอกล้องพี่แม่ค่ะพี่แม่พี่แม่ตอบว่าราแม่ราศี ราศีกัน
พี่เชานะ ทำไม
พี่เชาเชาเน่าหนอนพี่เชาเชาที่พูดบอกว่าหมอกล้องคือจริงๆอ่ะมันจะเข้าตัวเองรู้ป่ะ
อ้าว
เพราะเวลาเขารักใครเขารักจริง
แต่ตรงนี้ก็บอกตัวเองว่าเดินไปข้างหน้าแล้วเหงาดีกว่ากลับทางเก่าแล้วเจ็บนะครับผม
เนี่ย พูดอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะมันจะต้องมีแบบว่าผู้หญิงแบบว่า จริงอ่ะเชื่อเขาสักวันอ่ะ
ไม่ต้องรักเต็มร้อยขอรักน้อยๆแต่เต็มใจครับผม
เอาอีกเอาอีก
พี่เชาเอาไอ้คำทั้งหลายนี่เขียนเป็นหนังสือมีไหม
ก็รวมเล่มครับ
รวมเล่มยัง
คนอื่นรวมแล้วครับผม
แล้วนี่ไปเอาของคนอื่นมา
ไม่เคยทันบางวันซื้อมุกตัวเองดูนั่งในเซเว่นชอบมาก ของเราทั้งนั้นเลย
พี่สิงโต ราศี ราศีกรกฎค่ะพี่ไฮ พี่ไฮตลอด
ทำไมครับน้องน้องตัมสตาร์
คือเพราะว่าพี่พี่ไฮเขาอยากแต่งงาน
ครับอยากเว้นให้จังหวะให้มันดีด้วย
ใช่ครับก็เลยแบบเอออยากจะอวยพรให้ให้พี่เขาได้แต่งสมใจ
เพราะว่าเมื่อเทปที่แล้วพี่จำได้ว่าสิงโตก็จะเจอเนื้อคู่
ครับ
เสียงอ่อนเลยเสียงแบ๊วเลยอะ
ตามมาตามมาสามข้อแล้วครับ
มันต้องมีโดน
บ้าง
ต้องมีโดนแล้วมิ้นตอบว่าราศี ราศีกุมค่ะพี่
พี่บิ๊กนะ
ทางนี้เล่นพี่บิ๊กทางนี้เล่นพี่บิ๊ก
ก็เออฟ้าผ่าไงคะมันดูน่าจะเป็นแบบคนที่เราคาดไม่ถึง อืมว่าแบบ
อ๋อแสดงว่าหมอนี่มีโอกาสฟับตลอดเวลา
ก็แบบด้วยวัยด้วยวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานได้แล้วแต่ว่าอันเนี้ยดูน่าจะแบบอืมน่าจะฟ้าผ่ากว่า
เนาะ
หวยยกล้อ
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้จะได้แต่งงานฟ้าผ่าคือราศี ราศี พิจิกครับ
ฟ้าผ่าฟ้าแลบ แปลว่าฉับพลันรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเกณฑ์แต่งงาน หรือเกณฑ์การเจอคู่และนำไปสู่การแต่งงานแบบฟ้าผ่าเนี่ย จะเกิดขึ้นกับชาวราศีในสองราศีครับคือพฤษภกับพิจิกแต่ชัดเจนที่สุดเนี่ยพิจิกในระยะเวลาปีสองปีนี้เลิกกับคนที่ไม่ใช่ คบกับใครแล้วไม่ใช่เลิกกันไปละจบไปละ ถ้าคบกับใครอยู่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแปลว่าใช่และคู่แท้งชาวราศีพิจิกนะครับ คู่แท้งชาวราศีพิจิกหนึ่งทำกับข้าวเก่งสองสวยหรือหล่อสามเป็นคนมีเสน่ห์สี่เป็นคนมีออร่าห้าเป็นคนรักสวยรักงามหกเป็นคนรักดนตรีรักศิลปะเนี่ยเป็นชุดเลยใช่ไหมถ้าใช่แปลว่านั่นนะคู่แท้มีเกณฑ์จะแต่งงานแบบสายฟ้าแลบหรือสายฟ้าฟาดเพราะอะไร เพราะปุตตะเล็งรักนี่ คนเกิดราศีพิจิกเจ้าเรือนภพปุตตะคือดาวพฤหัสบดีราศีมีน ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาเล็งลัคนาราศีเกิด ของชาวราศีพิจิก และชาวราศีพิจิกนะครับมีดาวอังคารโคจรผ่านราศีเกิดกำลังคึกคักนำพานำไปสู่กิจกรรมนำพาไปสู่การตั้งครรภ์หรือการมีบุตร ส่งผลต่อความรุนแรงเร้าใจในเชิงอารมณ์ที่อยากจะครองคู่ตกลงปรงใจเป็นไปได้ทั้งนั้นทั้งอยากแต่งกระเฮี้ยนกระหือรือทั้งมีบุตรหรือตั้งครรภ์นำไปสู่การแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ แบบฉับพลันเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์แต่งงานแบบสายฟ้าผ่าฟันธงครับ
ไม่เคยรู้เลยว่าหมอกล้องชอบสาวแบบไหนจะเอามั้ง
คือพอมันแก่ขึ้นเนี่ยถามว่ามันมีสเปคไหมมันก็หายไป เพราะถ้าเกิดถามว่าณตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเราก็มองเอ้ยชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือมันจริงเลยที่ว่าคุยกันรู้เรื่อง
ส่วนใหญ่เราไม่ได้ตามข่าวพวกนั้นหมอกล้องหรอกเพราะว่าเราจะตามเรื่องงาน
ใช่
อีเวนต์อีไม่เว้น ละครกี่เรื่องอะปีหนึ่งอะหมอกล้องรับ
ปีหนึ่งเหรอครับ ถ้าปีที่แล้วที่ผ่านมาก็ น่าประมาณห้า
ห้าเห็นไหม
คุณหมอคุณตรวจคนไข้ถึงสองคนไหมในปี คุณเล่นถึงขนาดแบ่งห้าเรื่องคุณเปิดคลินิกไหมเอางี้ก่อน
ไม่เปิด
ไม่
คลินิกไม่เปิดเห็นไหมอาชีพเขาคืออาชีพหมอเห็นไหมเขาไม่มีคลินิกเห็นไหม
ไม่
เขาเป็นคุณหมอคุณพี่
ทำไมหนูไม่ทำคลินิกตัวเองบอกมันไป
ไม่มีเวลาครับจริงๆทำงานประจำอยู่ก็เป็นแพทย์อยู่ที่สำนักสำนักปลัดกลาโหมครับสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม
อันนี้คืองานประจำ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นช่วงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวงานราชก็ต้องทำงานหลวงก็ต้องรับราชการด้วยถูกไหมจริงจังไหมร้านอาหารเนี่ย
ชื่ออะไร
ทำให้แม่
ร้านอาจารย์ชื่ออะไรอยู่ที่ไหน
กรีนกูเม่ครับอยู่ที่ ซี ดี ซี เลียบทางด่วนรามอินทรา
แม่เป็นคนดูแล
คือแม่เกษียณแล้วไม่อยากให้ว่าง
ตอนนี้แม่เนี่ย กูไม่ได้อยากทำร้านอาหาร ที่กูเกษียณเนี่ยกูอยากว่างมาก แต่ขายดีไหม
ดีครับมีลูกค้าประจำ
กรีนโกเม่
กรีนกูเม่
ใคร
ว่างๆเข้าไปนะครับที่ ซี ดี ซี นะครับ
ส่วนใครที่ติดตามงานละครก็ติดตามปีนี้น่าจะมี
ปีนี้ก็ ก็มี
ถึงห้าไหมมีอะไรบ้างอ่ะ
มีพรพรหมระเวง มีดาวเรือง แล้วก็
เธอ
เชื่อหวยเรื่องเถอะใช่ครับแล้วก็น่าจะ ที่แน่ๆน่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็เดี๋ยวติดตาม
เดี๋ยวก็คอยติดตามผลงานได้ตอบถูกไปตั้งสามคนเนี่ย
ครับมีพี่เหมียวพี่เชาเชาแล้วก็พี่หนุ่ย
อ้าวโชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
ดูศึกข้อหน้าดีกว่าว่าศึกข้อหน้าเป็นเรื่องอะไรมีเรื่องมาเตือนครับสักครู่เดียวครับ